ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา กูเหวินเทียนไม่ปรากฏตัวให้อีหมิงเห็นใกล้ๆอีกเลย อีหมิงกลับไปเรียนหนังสือตามปกติ แต่เขากลับไม่คุยกับใคร ปิดกั้นตัวเอง จากโลกภายนอก ความบอบช้ำในคืนนั้น ยังคงเป็นแผลเป็นในใจ อย่างไรก็ตาม อีหมิงสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง พวกหัวโจกที่เคยแกล้งเขา จู่ๆก็ย้ายโรงเรียนไปอย่างกระทันหัน แม่ของเขาได้รับเงินโอนปริศนาเข้าบัญชีทุกเดือน โดยระบุว่าเป็นทุนสนับสนุนครอบครัวดีเด่น ทุกครั้งที่เขาเดินกลับบ้านในซอยเปลี่ยว เขาจะรู้สึกถึงลมพัดอ่อนๆ และกลิ่นอายที่อบอุ่นคอยอบอุ่มเขาอยู่ห่างๆ เหวินเทียนทำตามสัญญา เขาไม่ใช้กำลังบีบบังคับอีก แต่เขาเลือกที่จะเป็นเงาที่คอยปัดเป่าภัยอันตรายทุกอย่างออกไปจากชีวิตของอีหมิง เย็นวันหนึ่ง อีหมิงเดินผ่านตึกแถวร้าง และเขาสังเกตเห็นชายฉกรรจ์ท่าทางมีพิรุธสามคนซุ่มมองเขาอยู่ สมุนของแก๊งมาเฟียที่เริ่มตามรอยเจอ อีหมิงตัวสั่น มือไม้เย็นเฉียบ แต่ก่อนที่พวกมันจะทันได้ขยับตัว เขาก็เห็นเงาสีดำ วูบผ่านหน้าไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนที่ดังขึ้น เพียงเสี้ยววินาทีแล้ว เงียบหายไป อีหมิงรวบรวมความกล้าเดินไปดูที่หัวมุมตึก เขาเห็น กู เหวินเทียน ยืนอยู่ท่ามกลางชายฉกรรจ์ที่นอนกองอยู่กับพื้น โดยไร้บาดแผลภายนอก ถูกผนึกด้วยอาคัม เหวินเทียนหันมาสบตาอีหมิงเพียงครู่เดียว ก่อนจะก้มหัวให้เล็กน้อยราวกับจะขออนุญาต และจางหายไปในเงามืด อีหมิงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ความรู้สึกเกลียดชังในใจเริ่มสั่นคลอน เขาเริ่มตระหนักว่า จอมมารคนนี้กำลังพยายามแก้ตัวในสิ่งที่ทำผิดพลาดไปอย่างสุดชีวิต